โอเค สวัสดีครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะฮะกรุ๊ปจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บรอบนะฮะ วันนี้เราจะมาล่าปูกันเนาะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครดูจะเห็นว่ากรุ๊ปได้ปลาปีเยอะเนาะ เป็นปลาที่กรุ๊ปชอบเอามาใช้ ดักปูนะครับ เวลาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นปลาพวกนี้แหละ แล้วเมื่อวานเราได้มาเยอะมากเลย50กว่าตัวนะฮะ มันก็เลยมีคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นคลิปล่า ปูด้วยปลาปีนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกว่าปลาอะไรกันอ่ะ <coughs> ก็นั่นแหละ กุ๊บมาวางตั้งแต่8โมงเช้าแล้ว และนี่ก็คือ5โมงเย็นนะครับ วางลากยาวเลย ก็7ชั่วโมงเนาะ8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 9ชั่วโมงเลยอ่ะ ก็ตามนั้นแหละ แล้วเกิด9ชั่วโมงไม่ได้หาอะไรเลยนี่ทำไงวะเนี่ย <laughs> ก็โอเค ถ้าหมดคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิป ที่อยู่ใน External เลยเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้กูจะขึ้นไปเอาข้อมูลแล้วนะครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน External ที่เคยบอกว่ามันเสียนะครับ ตอนนี้กูกู้มาได้แล้ว แล้วก็พรุ่งนี้กูจะไปเอาข้อมูลทั้งหมด แล้วก็จะเป็นคลิป ที่ถ่ายสต็อกไว้นะครับ ลงต่อนะฮะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ เป็นคลิปสุดท้ายของล็อตนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบ แนวเดียวกันชอบสไตล์เดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะฮะ <coughs> แล้วถามว่ามาเปิดคลิปอะไรในน้ำ ไม่รู้เหมือนกัน ไปเจอกันทีเดียวข้างนอกเลย ไปครับ โอเคเพื่อนๆมาดูลูกแรกกัน มันจะมีอะไรไหมโอ้โห พันอะไรขนาดนี้เนี่ยพี่ ตอนนี้คือสวะเยอะมากเลยนะครับใครที่ดูคลิปที่แล้วก็จะรู้ว่าโอ้โห สวะเยอะ ช่วงนี้น้ำมันสูงอ่ะ โอ้โหเงียบเหงาจังอ่ะโอ้โห นึกว่าเงียบเอา เดี๋ยวเราพันรอบไปแล้วกันเนาะ ตัวนี้เหมือนจะอ่อนเลยว่ะ อุ้ยแน่นปึกเลยเว้ย ก็เนี่ยครับเหยื่อที่เราใช้ก็คือปลา ปีเนาะอันนี้มันโดนหั่นมาครึ่งหนึ่ง โอ้โหปูขาวเพื่อนๆตัวเล็กไปหน่อย ตัวพอกับตัวนี้แหละ ไม่ลง ปูขาวตัวนี้จะได้ปล่อยบ่อไหม สีมันอ่อนเลย แกอ่อนอีกแก คือด้วยที่น้ำมันใสอ่ะตอนเนี้ย ปูมันก็ นั่นนะ ปรับสภาพน้ำตาม เข้าป่า อันนี้ก็ปลาปีเหมือนกัน นะอันนี้ตัวหนึ่งนะเหลือแค่นี้ มาอีกหนึ่งตัว ปูไข่ด้วย โอ้ย ปล่อยบ่อ <laughs> ตัวนี้ปล่อยบ่อ ไข่ไม่ร้อยไข่ไม่ร้อย ดูมันฟาดเหยื่อแหลกเลย โอ้ ว้าวสองตัวคู่เลยเว้ย อยู่ใต้ไม่ work ให้ไปอยู่ข้างบน หนีบกันอีก แยกกันสิ นี่ แยกกัน ไอ้ตัวเล็กนี่ปล่อยไปเลยดีกว่า จบ ปูไซส์เท่ากันหมดเลยเว้ยเพื่อนๆ นี่เกลี้ยงเลย เป็นเหลือซากอยู่หน่อยเดียว อือหือ สวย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  สวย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  อือหือ สวยเลย แน่นด้วยไม่ต้องสืบตัวนี้ เฮ้ย มันหลงเข้ามาปะเนี่ยเอากินไปหน่อยเดียวนี่ ในหนึ่งตัวเพื่อนๆ แต่ไซส์นี้ตัวไม่ใหญ่ ปูเขียวปูเขียว โอ้ ปูขาวไซส์สวยเลย โอ้ปูขาวสวยๆเลย แจม นี่ <coughs> เฮ้ยเกือบล้อมือ ชึบ ไซส์สวยเลยนี่ เงี้ยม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  โอเค อันนี้ก็ ยังพอไปปล่อยบ่อได้นี่ ไซส์ก็ไซส์มัดขายได้นะเพื่อนๆไซส์เนี้ย อย่างที่มาตรฐานกลุ่มเนาะ3 นิ้ว 3 นิ้วก็คือจากปลายเนื้อนะไม่ใช่ปลายนิ้วไม่ใช่ปลายเล็บนะปลายเนื้อ มาถึงตรงนี้นี่ระหว่างเส้น2เส้นเนี้ยกึ่ง เกือบกลางนะ3 นิ้วเนี่ย วัดเลยจากกลีนึง มาถึงอีกกลีนึงเนี่ยยังไงก็เกินเห็นไหม จากกลีนึงก็คือกลีแหลมๆเนี่ยมาถึงกลีฝั่งนี้นะฮะยังไงก็เกิน3 นิ้วกว่าด้วย แต่ว่าเรายังไม่ขายมันเล็กไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงต่อ กระเทยด้วย เดี๋ยวไปลงบ่อเพาะเลี้ยงก็โดนตัวผู้ล่อซะเป็นตัวเมียเดี๋ยวด้วย นี่ ปลาปีเหมือนเดิมไหม ล่อยับเลยทางกลาง มาอีกตัวแล้วกระเปียกเดียวเพื่อนๆปล่อยไว้ก่อน เล็กเกิน ไปสิ เดี๋ยวดูมันกินเหยื่อหนำมาก เอาไอ้หนูเอาไปด้วย โอ้ โห ไซส์สวยอีกแล้วเพื่อนๆ ไซส์สวยอีกแล้วว่า ไซส์สวยอีกแล้ว เฮ้ยดุด้วยเว้ย เฮ้ย คิดจะดุกับกูเหรอเอาแล้วมีหอยปูเสฉวนด้วย คิดจะดุกับกูเหรอนี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิ นี่ล็อกแม่งนี่ เนี่ยครับ ปลาปีโอ้โหแหลกยับเยินอันนี้ ดุดุดุนัก ไป อ้าว ออกไปแล้วเหลือแต่เหยื่อเอ้ยเหลือแต่ที่หอเหยื่อ มึงออกช่องไหนเนี่ย ฮัลโหล ถ้าเกิดไม่มีช่องขาดนะครับสันนิษฐานได้2อย่างคือออกทางงากับโดนขโมยนะฮะแต่ว่าไม่น่าใช่ขโมยเพราะว่า ตัวอื่นมันได้อยู่น่าจะออกทางงาเนี่ยแหละงามันอาจจะเปิด ไปต่อ นี่เตียนๆเลย โอ้โหเบอเริ่มเลยครับ ปูเขียว มันเริ่มเลย ไปก่อนนะหนู เอาเหยื่อไปด้วย โอ้ยเอียงข้างมาเลยเว้ย เหมือนจะอ่อนตัวนี้ อ่อนหน่อยๆ โอ้โหสองตัวคู่เลย แต่ปลาเรียกเดียว โอ้โห ไซส์สวยเหมือนกันตัวนี้ ไซส์สวยเหมือนกัน ปูเขียวนี่ โอ้ยอ่อนด้วย อ่อนอย่างนี้ก็ต้องลงคอนโดสิครับ ไป ประจำคอนโดได้เลย โอ้ ภูขาว โอ้ เอาเรื่องตัวเว้ย นี่ ไซส์ ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ โอ้แน่นชัวร์ๆตัวนี้ไม่ต้องสืบ ล็อกแล้วล็อกอีกล็อกเข้าไปล็อกเข้าไป แน่นชัวร์ๆนี่เปิกเลยครับพี่น้อง โอ้แจมแจมแจม ไปต่อ โอ้โหสองตัวคู่เลย โอ้โหสองตัวคู่เลยเพื่อนๆ โอเคเพื่อนสองตัวคู่เลยฮะอันนี้ด้วยที่แบบ กูวางทิ้งนะลูกเนี้ย คือใส่เหยื่อไว้นั่นแหละแต่ว่าวางทิ้งหมายถึงว่า มันวางที่อื่นไม่ได้เพราะว่ากูลืมเอาไอ้นี่มานี่ ลืมเอาทุ่นมาเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า กุ๊บใช้ทุ่นอะไปกดปู แล้วปูมันหนีบทุ่นแตก จะหนีบไปไหมเนี่ย มันหนีบทุ่นแตกกุ๊บก็เลยลืมเอาทุ่นมาก็เลยไปวางที่อื่นไม่ได้ก็ต้องมาวางตรงเกาะกลางเนี่ย แล้วซึ่งเกาะกลางเนี่ยก็คือเป็นแค่เกาะเฉยๆอะ ที่วางไว้คือจะได้หารอบง่ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ามันจะมีสองตัวเลยว่ะ เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว ไปต่อ ในเวลา กูขยับกล้องทีหนึ่งกูต้องมานั่งเช็คทีหนึ่งว่าฟุตเป็นตรงเปล่าอะไรเป็นตรงเปล่า ดู อันนี้คือภาพมันไปอยู่ที่ GoPro นะมันจะไม่เห็นในนี้หรอกว่ามันจะโชว์แสดงยังไงอะแต่ว่าใน GoPro เนี่ยมันจะบันทึกอยู่ โอ้โห ปูไข่จ้ะพี่น้องปูไข่จ้านี่ ดำเมี่ยมดำเมี่ยมไหม ล็อก ไว้ก่อน ช่วงนี้มีปูไว้ ตอนนี้กุ๊บก็วางไปมั่วหมดเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมีแค่เป็นบางจุดอะ วันนี้ก็เลยวางในป่าด้วยเนี่ยทั้งในป่านี้ป่านู้น วางแนวหินวางข้างร่องวางริมร่องวางหมดวันนี้ทุกจุดและแม่งมีทุกจุดแต่แบบมีจุดละนิดจุดละหน่อย โอ้โห กระเปียกเดียวเพื่อน ไปโตก่อน รอก่อนไอ้หนูเหยื่อไปด้วย ดำขนาดนี้แน่นชัวร์ๆไหมเนี่ย <laughs> ตัวนี้เอา แน่นมันอร่อย แน่นๆเลย แล้วมันล่อเหยื่อซะแหลกมันเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โห กระเปียกเดียว ไปโตก่อน มาเพื่อนๆลูกสุดท้ายนี่ ข้างนี้เลย มีอะไรไหม อุ้ย อุ้ย โอ้โห พอกันเลยในคลองเนี่ย ไม่ต้องหนีเดี๋ยวกูปล่อยเอง ไปหมด โอเคครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยเนาะและนี่ผลงานเรา นี่ ผลงานเราวันนี้ เต็มคาราเบล ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าหน่อย เต๋ เนียนๆครับวันนี้เนียนๆ โอ้ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนับเอา เนี่ย ฮึบ ตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ นะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสต็อกที่กูเคยถ่าย เก็บไว้นะฮะกูจะลงก่อนเนาะแล้วพอหมดสต็อกนั้นก็ จะกลับมา run reel ปกติเลย นะฮะ เพราะว่าไอคลิปที่กูจะขึ้นไปเอาเนี่ยมันมีคลิปที่เรา มันมีผลงานอ่ะมีผลงานหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ บางคลิปมันก็เป็นวิชาการเนาะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปูอะไรเงี้ยกูก็ถ่ายคลิปไว้หมดเลย แล้วก็จะมีคลิปเลโชเลอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ DIY นะครับ ก็คือการทำอวนการเย็บอวนอะไรเงี้ยกูมีบอกหมดทุกอย่าง ก็เลยแบบเสียดายอันนั้นก็เลยว่าจะลงอันนั้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาล่าปูกันใหม่ แต่ว่าคลิป ที่กรุ๊ปสต็อกไว้ก็มีล่าปูด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบแนวเดียวกันชอบสไตล์เดียวกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ